8 อย่างนี้กินแล้วท้องไม่อืด ถ่ายง่าย ลำไส้ดี 1. โยเกิร์ต มีโปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ลดอาการท้องอืด และช่วยระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้น 2. กล้วยอุดมไปด้วยไฟเบอร์และโพแทสเซียม ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดและส่งเสริมระบบย่อยอาหาร 3. ข้าวโอ๊ต แหล่งของไฟเบอร์ที่ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ลดปัญหาท้องผูก และทำให้ลำไส้ทำงานเป็นปกติ 4. อะโวคาโดเต็มไปด้วยไฟเบอร์และไขมันดี ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่น 5. ผักใบเขียว เช่น ผักบุ้ง ผักกาดเขียว และผักเคล ได้ชื่อว่าเป็นซูเปอร์ฟรุตด้วยนะคะ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยลดการอักเสบในร่างกาย 6. แอปเปิลมีเพคติน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ชนิดน้ำละลายได้ ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ 7. เมล็ดเจีย อุดมไปด้วยไฟเบอร์ และช่วยดูดซึมน้ำในลำไส้ ทำให้อุจจาระนิ่ม 8. น้ำมะนาวอุ่นๆ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารในตอนเช้า ลดอาการท้องอืด และล้างสารตกค้างในลำไส้ได้ ทิปเล็กๆ นะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน และออกกำลังกายเบาๆ เพื่อกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ถ่ายง่ายนั่นเองค่ะ